อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก ศาลพิพากษาว่าการทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ผู้กระทำความผิดเป็น เจ้าพนักงานของรัฐ และทรัพย์หรือเอกสารใด ซึ่งเป็นของทางราชการหรือของรัฐนั้น อยู่ในหน้าที่ของเจ้าพนักงานผู้นั้นที่จะปกครอง หรือรักษาไว้ถูกทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้น ดังนี้ ย่อมเห็นได้ชัดเจนว่ารัฐเป็นผู้ได้รับความเสียหายโดยตรง และนับว่าเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย หากโจทก์ซึ่งเป็นราษฎรจะได้รับความเสียหาย จากการกระทำของจำเลยก็เป็นเพียงผู้เสียหายโดยพฤตินัย มิใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย ไม่มีอำนาจฟ้องคดีได้เอง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สองห้าเก้าทับสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นายทอทงโจทก์ นายวแหวนกับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งหกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด สามร้อยยี่สิบแปด แปดสิบสาม แปดสิบหก เก้าสิบเอ็ด และให้โฆษณาคำพิพากษา ในส่วนที่เกี่ยวกับคำฟ้องหมิ่นประมาทในหนังสือพิมพ์รายวัน ไทยรัฐเดลินิวส์ เดลิมิเรอร์ ดาวสยาม และบางกอกโพสต์ ฉบับละเจ็ดวันติดต่อกัน โดยให้จำเลยทั้งหกร่วมกันชำระค่าโฆษณา ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้ว ให้ประทับฟ้องโจทก์ เฉพาะฟ้องข้อ สอง วงเล็บ สอง สี่ สำหรับจำเลยที่หนึ่งและที่สามถึงที่หกในข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก สามร้อยยี่สิบแปด แปดสิบสาม สำหรับจำเลยที่สอง ในให้ข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก แปดสิบสาม ข้อหาอื่นนอกจากนี้ให้ยก โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยข้อกฎหมายตามฎีกาของโจทก์ว่า โจทก์เป็นผู้เสียหายมีอำนาจฟ้องจำเลยที่สอง ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หรือไม่เห็นว่า กรณีการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นั้น เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาลักษณะสอง หมวดสอง ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ผู้กระทำความผิดเป็นเจ้าพนักงานของรัฐและทรัพย์หรือเอกสารใด ซึ่งเป็นของทางราชการหรือของรัฐนั้นอยู่ในหน้าที่ ของเจ้าพนักงานผู้นั้นที่จะปกครองหรือรักษาไว้ เมื่อตน ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้น ดังนี้ ย่อมเห็นได้ชัดเจนว่า รัฐเป็นผู้ได้รับความเสียหายจาก เจ้าพนักงานผู้กระทำความผิด ตามบทบัญญัติมาตรานี้โดยตรง และนับว่า เป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย หากโจทก์จะได้รับความเสียหายจากการกระทำของจำเลย โจทก์ก็เป็นเพียงผู้เสียหายโดยพฤตินัย ไม่ใช่มิใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยดังนี้ ศาลฎีกาเห็นว่า อำนาจฟ้อง ผู้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เป็นหน้าที่โดยตรงเป็นหน้าที่โดยเฉพาะของเจ้าหน้าที่ ของรัฐบาลเท่านั้น ที่จะฟ้องร้องเอาโทษแก่ผู้กระทำความผิด ราษฎรไม่มีอำนาจฟ้องคดีได้เอง ที่ศาลล่างทั้งสองวินิจฉัยว่า โจทก์ไม่ใช่ผู้เสียหายในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยที่สอง ในความผิดฐานนี้นั้น ชอบแล้ว พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ผู้ใด เป็นเจ้าพนักงาน ทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้นเอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ ซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใดอันเป็นหน้าที่ของตนที่จะปกครองหรือรักษาไว้ หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสอง ในประมวลกฎหมายนี้ อนุสี่ ผู้เสียหายหมายความถึง บุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิดฐานใดฐานหนึ่ง รวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ ดังบัญญัติไว้ในมาตรา สี่ ห้า และ หก ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ยี่สิบแปด บุคคลเหล่านี้ มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลอนุหนึ่งพนักงานอัยการ มาตรา ยี่สิบแปด อนุสอง ผู้เสียหาย